สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์เรื่องของนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ Urboytj นะครับ หรือมีชื่อเล่นว่าจิรายุทธพโลปการนะครับ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ Urboytj ออกมาโพสต์ใน Facebook นะครับว่า ช่วงนี้มีอาการซึมเศร้า นะครับ เป็น depression นะครับ ก็คือซึมเศร้าแล้วก็มีอาการไบโพล่าด้วย แล้วก่อนที่จะมาโพสต์หนึ่งวันเนี่ยก็คือ ตัว Urboytj ออกมาบอกว่าได้ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วก็มีการวิเคราะห์ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายตัวเอง หรือว่าเป็นการมีเจตนาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามนะครับ มันผ่านไปได้นะครับ ต้องถือว่า โชคดีนะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับ Urboytj นะครับ รวมถึงแฟนๆทุกคนก็คงต้อง ส่งใจไปช่วยนะครับ เพราะว่า คนก็ถามว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันมันเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยเป็นนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนคงเคยเศร้า นะครับ เคยอกหัก เคยสอบตก เคยตกงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือทำอะไรที่อย่างที่เฟลเนี่ย ภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะสิบเท่า นะครับ มันไม่สามารถที่จะกลับสู่โหมดปกติได้เลย เวลาเราจมอยู่กับความรู้สึก แล้วมีความผิดปกติของสารในสมองด้วยนะครับ มันจะทำให้เราคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปได้ ซึ่งก็โชคดีที่ Urboytj นะกลับมามีความรู้สึกตัวนะครับ แล้วเอาตัวเองเข้าไปหาคุณหมอไปเริ่มการรักษาเนี่ย ก็น่าจะโชคดีที่แบบอย่างน้อยคือยังไม่เป็นอะไรไป บางคนคือเอาตัวเองกลับมาไม่ได้นะครับ เข้าสู่กระบวนการรักษาไม่ได้ ก็ทำร้ายร่างกายสำเร็จก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์นะครับว่า หลายๆคนคงเคยเห็นข่าวนักแสดง ดารา หรือนักร้องเนี่ยมี การทำร้ายร่างกายมากขึ้น แล้วก็เอ๊ะทำไมถึงแบบฆ่าตัวตายกันเยอะ นะครับ มีข้อมูลจากงานวิจัยในต่างประเทศนะครับ โดยเขาสัมภาษณ์นะครับ นักร้องนักแสดงเนี่ย สองพัน รายนะครับ ปรากฏว่านะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเครียด ความเครียดภาษาอังกฤษคือ anxiety นะครับ แล้ว หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีภาวะซึมเศร้าแทรกเข้ามาระหว่างการทำงาน นะครับ การ interview ของผู้วิจัยก็สรุปออกมาประเด็นหลักๆเนี่ยสามข้อนะครับ ข้อแรกซึ่งหลายๆคนคงคาดเอาไว้เนี่ยคือเป็นเรื่องของ ความเครียดจากการทำงานนะครับ นักร้องนักแสดงเนี่ย ผลของการวัดว่าเขาประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่คน คนดูคนชมนะครับ ทำให้บางครั้งเนี่ยเขามีความคาดหวังที่สูงแล้วมันไม่ประสบผลอย่างนั้นเนี่ย ก็ทำให้มีความเครียดนะครับ เกิดขึ้นได้ บางครั้งเนี่ยเพลงเราเพราะนะครับ แต่คนไม่ดูหรือยังคนยังไม่ ไม่เข้าถึงเพลงเนี่ย มันเป็นเฟลไป เพลงอาจจะมาดังวันหลังก็ได้ ไม่เหมือนคนทำงานในองค์กรมี เค พี ไอ ทำงานเท่านี้เท่านี้เท่านี้เสร็จ ก็ถือว่าผ่าน นะครับ การประเมินประเมินด้วยแค่คนสองคนคือหัวหน้างานเรา เรารู้ใจหัวหน้างานว่าต้องทำแบบไหนให้สำเร็จมันก็สำเร็จ แต่ความสำเร็จของนักร้องนักแสดงอยู่กับคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แล้วช่วงนี้โลกออนไลน์มันก็แบบมีดราม่ามีอะไรเยอะ ก็โอกาสที่จะแบบเกิดปัญหา ความรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าเป็นไม่เป็นไปตามคาดได้เยอะ นะครับ คนไม่ดูคนไม่ไลค์คนไม่แชร์พวกนี้ก็อาจจะทำให้คนเจ้าของผลงานที่ยึดติด นะครับ มีความเครียดนะครับ แล้วก็เทิร์นไปเป็นโรคซึมเศร้าได้ นะครับ ถัดมานะครับเขาบอกว่าเวลาการทำงานของนักร้องนักแสดงเนี่ยไม่เหมือนคนปกติ จริงๆต้องแอบแอบเหมือนคุณหมอหรือบุคคลสาธารณสุขนะครับ มีเวรมีกะทำกลางคืน แต่นักร้องนักแสดงเนี่ยมันไม่ใช่เวรมันคือแบบงานส่วนมากก็คืองานกลางคืน อ่างานทัวร์นะครับเริ่มงานนอนผิดนอนเป็นเวลาไม่เหมือนคนอื่น ซ้ำๆมากๆเข้าเนี่ยมันก็เกิดความเครียดสะสมเพราะร่างกายทำงานในเวลาที่ไม่ปกติ ถัดมาสุดท้ายนะครับในอันนี้เน้นในเพศหญิงนะครับมีเรื่องของการคุกคามทางเพศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลูบทางอินเทอร์เน็ตเอาของเธอไปใช้นะครับหรือเวลาเจอผู้คนเนี่ยมีใครเข้าใกล้มีมีพยายามที่จะลวนลามคุกคามก็เกิดความเครียด นี่ก็เป็นประเด็นสามประเด็นที่ฝากเอาไว้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้ Urboytj นะครับผ่านเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตนี้ไปได้อย่างดีนะครับและราบรื่น ข้อมูลสำหรับภาวะซึมเศร้าที่เกี่ยวข้องกับ Urboytj วันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ